ตอนทาสแมวเหมียว
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับในช่องดากรมังหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานแสนนานอีกแล้วนะทุกคนนะไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะตอนนี้ก็เราจะมาอัปเดตนะครับลูกแมวของเราอีกแล้วนี่นะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับลูกแมวเหมียวของเราอันนี้เป็นคอกที่2นะครับซึ่งเป็นลูกของเจ้านานินะที่เป็นสีวิเชียรมาศผสมนั่นเองนะครับเป็นแมวไทยนะและผสมกับใครรู้ไหมก็เจ้ากังฟูเหมือนเดิมนะที่เป็น British Shorthair นะครับเป็นพ่อแม่เดิมเลยอยากจะบอกว่าคอกแรกเนี่ยคือขายหมดเนี่ยคือแจกจ่ายหมดไปได้ไม่เท่าไหร่เนาะสักพักหนึ่งเขาก็เกิดอาการ heat เนาะผสมพันธุ์กันตอนไหนก็ไม่รู้ สักพักหนึ่งก็ตั้งท้องนะครับอะไรก็คลอดคอกที่2ออกมาอันนี้คลอดมาเมื่อวันที่4นะครับเดือน4เดือน4เนาะก็คือ4เมษายน2566นี้เองนะครับคอกที่แล้วคลอดมา4นะครับมีสีเนี้ย1ตัว นะครับก็คือมีสีดำใน1ตัวแล้วก็เป็นสีวิเชียรมาศเนาะสีแบบนี้ครับทุกคน สีแบบนี้ หมด3ตัวเนาะคอกที่แล้วแต่มาคอกนี้คลอดมาทั้งหมด5ตัวก็คือมีสีเนี้ย2สีดำ2ซึ่งเป็นเพศผู้ทั้งคู่เลยแล้วก็สีเนี้ยเป็นเพศเมียทั้งหมดเลย3ตัวเนาะก็คือตอนนี้ก็มีคนจองไปแล้วนะครับสีดำเนี่ยมีคนจองหมดแล้วทั้งหมด2ตัวแล้วส่วนสีเนี้ยสีเดียวกับแม่เขาเนี่ยนะทุกคนก็มีคนจองไปแล้ว2ก็จะเหลืออีก1นะครับก็มารอลุ้นกันว่าอีก1ตัวเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่ไหน นะครับทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นแมวนะครับแมวไทยผสมกับแมว British Shorthair นั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีความแบบว่าน่ารักซึ่งคอกที่แล้วเนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วมันมีความน่ารักมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนได้ดูว่า สองสีเนี่ยที่ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่เนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วมันจะมีความน่ารักแบบไหนมันจะไปทางแม่ที่มีความเป็นไทยหรือจะไปทางพ่อที่มีความเป็น British Shorthair นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกับพวกนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ย ก็อยู่แถวๆนี้นะครับอยู่กับพี่ๆที่ โรงงานของเรานั่นเองนะไม่ได้ไปไหนไกลนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่มีเจ้าของแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งล่าสุดนี่นะเจ้า ยูมิของเราเนี่ยนะก็เหมือนจะท้องเลยทุกคนนะเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้รับชมว่านี่ครับทุกคนยูมิเหมือนแบบ ท้องเพราะว่าท้องป่องแล้วเหมือนมี นมตั้งเต้านิดๆแต่ก็ไม่รู้จะท้องหรือเปล่าเพราะว่าเขาโดนเจ้ากังฟูเนี่ยทับไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ท้องสักทีเนาะ สู้เจ้านานิไม่ได้เลยป๊าป๊าไม่ได้เช็ดขี้ตาให้เนาะเนี่ยเจ้านานินี่คือแบบว่าไวมากก็คือจบจากคอกนี้ก็คาดว่าน่าจะทำหมันให้แล้วนะทุกคนนะ เนาะนานิเนาะนานิบอกไม่ไหวแล้วมดลูกหนูไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับว่าน้องแมวของเรานั้นจะมีโตพอโตมาแล้วจะมีความน่ารักขนาดไหนแล้วไปอยู่ที่ไหนบ้างแล้วเจ้ายูมิเนี่ยจะคลอดลูกไหมแล้วจะมีลูกให้เราได้รับชมกันไหมทุกคนนะอย่าลืมนะครับว่ากดติดตาม YouTube ช่องดากอนมังนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังมีหลายตอนให้รับชมเลยก็เข้าไปติดตามรับชมได้ไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนะครับแมวการท่องเที่ยวนะครับหรือจะเป็นคาเฟ่เองก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นพวกการทำอาหารก็มีสาระความรู้ต่างๆนานาก็มีนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับอย่าลืมมากดติดตาม YouTube ช่องดากอนมังหรือว่าไปติดตาม TikTok ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ดากอนมังเช่นเดียวกันครับ DRAKORNMUNG วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องดากอนมัง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ